สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้ร้านหนึ่งจะให้ชมบอนนะครับช่วงนี้กระแสบอนกำลังมาแรงครับ อันนี้บอนนะครับ ตัวนี้ร้านหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นกรุงไกเซอร์หรืออะไรนะครับแต่ว่าสวย สวยมากๆครับคุณผู้ชม เพราะว่าบอนมีหลายชนิดมากต้องไปศึกษาครับเดี๋ยววันนี้ร้านหนึ่งจะให้ชมบอนนาที่ร้านหนึ่งได้มานะครับมันสวยจริงๆครับกับบอนนา นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็กระแสบอนก็เริ่มมาแรงแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นเลมอนนั่นเองนะครับใบสวยตอนนี้ร้านหนึ่งเอฟมาต้นเดียวนะครับยังไม่ยังไม่มีหน่อ แต่ใบเริ่มสวยแล้วครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับ เริ่มสวยแล้วนะครับนี่คือบอนนาตัวนี้จะเป็นถุงเงินถุงทองครับ คุณผู้ชมครับถุงเงินถุงทอง ตอนนี้ก็เริ่มจะสะสมบอนนะครับ สวยๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บอนก้านดำนั่นเองนะครับบอนกระดาษดำนะครับลูกของต้นใหญ่ๆเลยครับนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นใหญ่มาก นี่คือต้นแม่นะครับคุณผู้ชม ต้นแม่ ต้นใหญ่จริงๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอนกระดาษ กระดาษด่างครับแต่ว่าต้นนี้ที่ว่าร้านหนึ่งว่าแม่ด่างลูกไม่ด่างนะครับลูกเขียว ต้นใหญ่มาก ครับตัวนี้จะเป็น บอนกระดาษด่างครับ นะครับด่างสวยๆนะครับนี้คือ ร้านหนึ่ง ว่าโตช้าครับค่าค่าขาวเยอะๆนะครับจะโตช้ามาก นะครับ นะครับแต่ว่าต้นนี้ก็เป็นต้นแม่นะครับแต่ว่าร้านหนึ่งได้ไข่มาสอง สองลูกแล้วครับ ตอนนี้กำลังออกลูกมาน่ารักมากครับ ครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ชม ลูกของบอน นะครับต้นแม่เมื่อกี้นะครับที่ ขาวๆเมื่อกี้ครับตอนที่ร้านหนึ่งเปลี่ยนกระถางเล็กเป็นเป็นตะกร้านะครับร้านหนึ่งเห็นไข่โผล่ออกมาสองไข่ร้านหนึ่งก็เลยลองเด็ดมา เพาะชำไว้งอกขึ้นมาแล้วครับสวยน่ารักนะครับ แล้วอีกไข่หนึ่งจะเผือกหมดเลยนะครับ อยากให้ มีหลอดขึ้นมาเป็นสี สีเขียวบ้างนะครับ จะเลี้ยงง่ายขึ้นนะครับ ผ้าขาวอย่างเงี้ย โอกาสที่จะเน่าเยอะครับเนี่ยหลอดเขียวๆเริ่มจะขึ้นมาแล้วครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยครับ แทงแทงหลอดขึ้นมาแล้วครับ ท่านผู้ชม นะครับ สวยๆนะครับ ตอนนี้ร้านหนึ่งก็จะเริ่ม สะสมบอนนะครับ ไปเรื่อยๆครับ มันก็สวยดี ตัวนี้เป็นบอนก้านดำแต่ไม่รู้ชื่อนะครับ ไปขอซื้อน้องมาน้องบอกว่าก็เป็นบอนบ้านทั่วไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราชอบ นะครับ เพราะว่าก้านเล็กๆ ใบเล็กๆ น่ารักน่ารักครับ จะให้ ให้ชมบอนนานะครับ ที่ร้านหนึ่งได้มา แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็น แบ็กเมจิกครับ เนี่ยโหต้นต้นเล็กๆนี้ก็ไม่เบานะครับ ช่วงนี้กระแสมาแรงนะครับ ครึ่งพันเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ ได้มาสามใบอีกใบหนึ่งเน่าไปแล้วครับ เนี่ยครับ สวยครับ แบ็กเมจิกครับตัวนี้ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้แหละครับที่เป็นบอนนาที่ร้านหนึ่งได้มาลายสวยน่ารักมากๆนะครับต้นนี้ร้านหนึ่งได้มาตอนนี้รากเดินแล้วครับ สังเกตดูรากในน้ำนะครับ ขาว ขาวจั๊วะเลยนะครับ คุณผู้ชม เนี่ยครับรากรากเดินแล้วครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะ ออกลูกให้ให้ร้านหนึ่งแล้วแหละ เพราะดูใบแบบสวยน่ารักอะครับ ลายแบบสุดยอดมาก สวยจริงๆครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นสบู่เลือดบอนนะครับ แต่ว่าเห็นน้องคนที่ ให้มานะครับ บอกว่าแม่ด่างครับเนี่ยร้านหนึ่งก็ว่าน่าจะด่างนะ เพราะว่าใบออกมาลักษณะแบบนี้แล้วครับเนี่ย ด่างนะครับ น้องเขาบอกว่าแม่ด่าง ให้ไข่มาร้านหนึ่งก็ ก็ไม่แน่ใจว่าจะด่างหรือเปล่านะครับ แต่สังเกตดูก็น่าจะด่างนะครับ คุณผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ร้านหนึ่งก็ให้ชมบอนน่ารักน่ารักนะครับ กับบอนนาบอนบอนเลมอน แล้วก็บอนเมจิกนะครับ ท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านหนึ่งทำคลิปต่อไปครับ วันนี้เราก็เจอกันแบบคลิปสั้นๆนะครับ ง่ายๆ สบายๆ กับคนที่ชอบต้นไม้กับร้านหนึ่ง Channel นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ร้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ร้านหนึ่งต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ